ท่าน
ตกใจอะไร
ผมไปแดกอะไรมาพระเจ้าค่ะ
เข้าป่าไม่สบายตัวเลยบวม
เขาปากไม่สบายตัวเลยบวม
เออ
อ่าเขาบอกก่อนนะครับวันนี้พี่นุนะครับเขาเป็นไข้นะครับรู้สึกหนาวสั่นแล้วก็ปวดหัวนะครับเหมือนจะอาเจียน
เป็นตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
เป็นตั้งแต่หัวหัวค่ำนะครับแล้วตอนนี้ก็ทำการแสดงไม่ไหวนะครับเอ่อเลยเอ่อขอพักนะครับไว้เป็นหน้าที่ให้น้องโฟนะครับนะครับผมแบบตอนนี้น้องนุไปโรงพยาบาลแล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้ถึงมือหมอแล้วนะครับคนที่น่าเป็นห่วงคือไอ้โฟเนี่ยครับไป
ครับ ครับ
นี่
ห้ามห้ามดราม่ากันนะ
หรือว่าแกใช่ฉัน
เดี๋ยวมาโดดดามงดราม่าอีกน้องโฟอย่างนั้นน้องโฟอย่างนี้เด็ด
ใช่
โดนนะโดนนะ
หรือว่า
พี่จะปกป้องน้องเอง
เอาไป
เก่งมาก เชิญทำตามสบายเถิด
ลืม
ดำดง พิจารณาทีสิลูก ว่าบุรุษผู้นี้ใช่มัสวิน
ได้หนูจะดูเอง
คนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
ใช่ไหม ใช่ไหม
โคแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่มัสวินหรือเปล่า
ขออภัยโนมาพีด
อ่า
เอ้ย ถูกแล้ว
ดำดง
ได้มีเขาโครงอยู่นั่นนะ
ข้าพเจ้าคือมัดเอง
ทำตะ
คือใครนะ
มัสวินเหรอ
มัด
มัสวิน
มันมัดนานไปหน่อยเลยบวม
อืมเจ้าหล่อ
โอ้ย
ทำตาให้มันเล็กๆ
เจ้าหล่อ
พระเอก
เข้าไว้โฟมันคล้ายๆคลึงๆอ๋อ
ครับครับ ดีมาก
เอออันนี้ใช่จริงๆด้วยนั่นน่ะ
อะไรนะ
ทุกคนจะเพิ่งดูหันไปทางอื่นก่อน
ไปตั้ง เอ้ย
พอพี่บอกว่าเฮ้ยทำมันจริงฮะ เนี่ยห้าก่อนห้าหนึ่งห้าหนึ่งก่อนเออ
ฮะ ห้าแรก ห้าแรก
ใช่จริงๆเว้ย
ฮะ
โอ้ฮาได้ช้ามาก
เมื่อกี้มันหาสิ้นหวังไปน้อง
นิดต้องเพิ่มอีกนิดหนึ่งใช่ไหมพี่
เออ ฮะ
ได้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 
เนี่ยเออ เริ่มใหม่ทุกคนนะเพิ่งสองใช่จริงๆเว้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
กูตกใจ
ไม่ได้เหรอ
มึงฮะ
มันหาแรงเลยเว้ย
ไม่ถูกด้วย
ไอ้นี่ก็ฮะดังไอ้นู่นก็กระโจนไปไหนก็ไม่รู้
อะไรอะ
เออเออเอาเออเอาลงเทปไปเนี่ย
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ใครใครเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นใคร
เอออ่ะ
มัสวินเองพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
อะไร
ฮะ
ยัง
ยังยัง
ไปตกใจ
เออเนี่ย
เออ
ก่อนซะแล้ว
ไปปานไปปานปานกลางคิ้วเลิกๆหน่อย
อ่ะ
ฮะ
ใช่จริงๆเว้ย
ฮะ
เออ
เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อะไร
กูต้องลงไปรำด้วยเปล่าวะ
ไม่ต้อง ให้เขาลำคนเดียว
ห้าสองนะห้าสองนะเดี๋ยวพี่เห็นเห็นแหวนนะมือสองสามนี่ไงแหวน
ฮะ ฮะ ฮะฮะ
โอ้ยโฟ โอ้ยกูปวดหัวว่ะ ฮะสองเขาหมายถึงว่าให้มึงฮะอีกครั้งหนึ่งคือรอบที่สอง
เออ
อ๋อ
คนเฮียอะไรฮะฮะ
พี่นุ่นบอกว่าห้า ห้าสองฮะ
ห้าครั้งที่สองน้อง
เดียว
เออทีเดียวแต่ว่าครั้งที่สองเห็นแหวน
เอา นี่เอางี้ไหมวันนี้เราซ้อมพรุ่งนี้กลางวันเล่นจริงไหม
เออเออเออ เดี๋ยวซ่อมก่อนเดี๋ยวกูซ่อมก่อน
มีกลางวัน
คง
น้องก่อน
ถ้าเกิดว่ามึงซ้อมอย่างนี้พรุ่งนี้คงไม่มีวันจริงของมึงแล้วล่ะ
เออ
นี่คือแหวนนะเราจำเธอได้นั่นน่ะ
นี่คือแหวน
ใช่
ให้ไปรอบแรกนะมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
นี่นี่นี่อันนี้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 
อันนี้ อันนี้น่ะไอ้วงแรกข้าเอาไปยุบมา ห้าสามห้าสาม
ฮะฮะฮะ
ไอ้เหี้ย ขี่ไปนู่นเลยชิบหาย
ก็เมื่อกี้ห้าสามอ่ะ
ให้โอกาสเพื่อนหน่อย เพื่อนฝูงกัน
มึงให้โอกาสน้องมึงไป
แหวนวงนี้เนี่ย ข้าจำได้ว่าเป็นแหวนที่ข้าพเจ้าให้กับผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเอาไว้
เป๊ะเป๊ะ
เจ้าจะปฏิเสธข้ากันนั้นนั่นนะ เจ้าให้คนชื่ออะไรไว้อะ สบู่ติ
ผู้หญิงที่ให้ไป ไม่ใช่เจ้าดำดง แต่เป็นผู้หญิงที่ข้ารัก เขามีชื่อว่าอินทนนท์
อินทิรา
อินทิราอินทิรา
โฟ อินทิรา
อินทิรา
อิน
ไม่ใช่เหรอเพื่อน
อินทิรา
ผู้หญิงคนนั้น
เฮ้ยกู
ที่ข้ารักหมดหัวใจ
กู
นั่นก็คืออินทิดา
เก่งมันเจ็บขี้เลยอ่ะ
เออ
เอาเลยน้องเต็มที่
ปีโศก มึงพูดไปเลยมึงพูดไปเลย ยาวๆเลย
แต่แหวนวงนี้ ข้าจำได้ ว่าข้าให้ผู้หญิงที่ข้ารักหมดหัวใจ
มองตา
นั่นก็คืออินทิดา ที่
สติน้องสติพูดไปเลย
ที่ข้า ได้
มองหน้า
นี่เดี๋ยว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 
อะไร
ทุกทุกคืนนี่พี่นุพี่นุต้องเจออะไรแบบนี้เหรอวะ
เออ มึงคิดดูเขาเก่งไม่เก่งอะ
แปลกตรงไหนวะ งงเว้ย
นี่
หนูต้องทำได้โฟ
เขากั้นได้ยังไงวะ
สติเขามีสติ
ต้อง
เออน้องพูดเลยน้องพูดเลยเดี๋ยวพี่นั่น
ต้อง พูดไปเลย
พูดไปเลยพูดไปเรื่อยๆเลย
เออพี่จะส่องเสาไง
ดำดง เจ้าจงรู้ไว้ ว่าผู้หญิง ที่ข้ารักหมดหัวใจ แว
ฮ่า
่
ไอ้ไม่มันหลอกหลอกคืน
ไม่ใช่ มัสวินไม่ใช่แบบ
มึง มึงพูดเฉยๆมึงไม่ต้องไปหลอกเขา
ไม่ใช่ เห็นดำดงหลอกพุทธเจ้าค่ะผมฉันก็
ร้องร้องไห้
อ๋อ
เออร้องไห้
เขาเรียกว่า acting acting การแสดงเขา
เออ
เออ ได้ไหมเพื่อนได้ไหม
ฮะ
ได้ได้อยู่นะ
ได้ได้ได้มึงได้หาคณะใหม่เล่นแน่
อืม
งั้นดำดงจงฟังข้าให้ดี ว่าผู้หญิงที่ข้ารักนั่นก็คืออินทิราไม่ใช่เจ้าทูราพุทธ
เอ้ยบอบอบอเดี๋ยว ทางนู้น
โอ้
เข้าทางนู้น
ย
ทางโน้น
ผิดยันจะเข้าอ่ะ